ฮัลโหลทุกคน วันนี้สองจะมาสรุปอัปเดตใหม่ล่าสุดของแบบ 99 คืนในป่า หรือที่เราเรียกว่า patch แพะปีศาจนั่นเอง รอบนี้คือของเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อนเลยนะ ทั้งคลาสใหม่ศัตรูใหม่ แพะปีศาจไอเทมลับๆอย่างตุ๊กตาวูดู ไปจนถึงอาวุธใหม่อย่าง Inferno Crossbow แบบเท่ไม่ไหวเลย ใครที่ยังไม่ได้ลองอัปเดตนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องมาตามให้ทันนะ ไปชมกันเลย กราบสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูการอัปเดตนะคะ 99 in the 4K นะเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้าง เขาบอกว่ากวางปีศาจเนี่ยเป็นตัวที่น่ากลัวมาก แล้วก็ถ้าเจอต้องหนีอย่างเดียวเอาพูดอย่างนี้ ถ้าเจอคือต้องหนีอย่างเดียวเราจะเดาท่าวิ่งของตัวแพะมันวิ่งอย่างนี้เถอะ แน่นอน 100% ฉันรู้ออกฉันดูเป๊ะแค่นั้นแหละ มันวิ่งอย่างนี้จริง ทุกคนเชื่อฉันไหม โอเคค่ะ มาดูอัปเดตของเรากันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ใครที่ไม่ได้เล่นก็ดูยายสองไปได้นะ เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน เฮ้ย แม่ What
Hello.
the hell?
Hi.
Why? อุ๊ย ฉันไม่อยากเติมไฟเองเลยอะแม่งเมื่อยชิบหายเลย อ่ะ มาก่อนเว้ย มาก่อนเว้ย นี่ไง มีเชื้อเพลิงให้เราด้วย เชื้อเพลิงเข้าไป เขาบอกว่า โอเค เอาเติมไฟหน่อย เติมไฟหน่อย เอ้ย เองก็ให้เอาไฟมาให้ข้าหน่อยข้าขี้เกียจตัดว่าข้าเมื่อยมือเหลือเกินว่าแอดมิน ฉันมาแล้ว อุ้ยแอดมินรีเดียมาแล้วนะทุกคน แอดมินรีเดียมาแล้วพ่อค้ามาแล้วพ่อค้ามาแล้ว โอเค เราเล่นเหมือนปกติทุกคนเมื่อกี้มีใครเห็นอะไรไหมคะ มีใครเห็นไหมคะ อ๋อโอเค โอเคเขาให้บูทเหมือนเดิม ก็ควรอยู่นะคะ คือได้บูทก็จริงแต่ว่าแบบช่วยให้แบบอะไรกันหน่อยได้ไหมอย่างเช่นแบบ เจมส์ไม่ใช่เจมส์สิคือแบบความเร็วในการสับอะไรแบบเนี้ยแกแล้วถ้าเราเล่นคนเดียวอะแล้วมันเราก็ซวยดีวะถ้ามันมากันอะ เราก็ซวยดีวะ ใช่ปะ ว้ายโอ้โห ถ้าแกจะอยู่ขนาดนี้นะ เราต้องมาอัปเดตตรงโต๊ะตรงนี้นะเธอ อัปเดตทำไมมีอะไรใหม่หรือเปล่าวะ โอเค เขาบอกว่าให้เราอัปเดตโต๊ะครับใหม่นะ โอเคได้ค่ะ เฮ้ยไม้ไม่พอว่ะ ไม้ไม่พอว่ะฮัลโหล เฮ้ยฉันเล่นคนเดียวเหรอวะ ไม่เคยไม่อยากเล่นคนเดียวเลย โห แล้วเมื่อไหร่จะได้ ทำไมไม้ไม่พออ่ะ โอ้ยขี้เกียจตัดไม้อ่ะ โอเค เฮ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยน
เอเลนเช็ดมา ไม่เป็นไร เข้าเล่นเลย พวกแกทุกคนอาจจะเห็นใครบางคนมาแบบเป็นคนใหม่เหรอสมาชิกใหม่คืออะไรอะกล่องเก่าอันนี้เป็นกล่องเอเลี่ยนมีอยู่แล้ว มันเป็นกล่องที่มีอยู่แล้วเอเลี่ยนเนี่ยได้ของใจบอกมาเฮ้ยฉันมันมีดาบเลเซอร์ด้วยเหรอ แรงปะ ว้าย ดาบเลเซอร์ปังอยู่นะเจ๊ ยังเข้าไปโอ้ยฉันขี้เกียจอันนี้ว่าแก ฉันต้องไปแบบตัดไม้ว่ะแล้วฉันอยู่คนเดียวนะเธอ แล้วไม่มีใครช่วยเหลือฉันนะฉันตายฉันกรี๊ดจริงนะเนี่ยเอาดีๆเถอะแก จริงเหรอโอเคเขาบอกเขาจะเอาอาหารมาให้เราทุกคน เอามาเอามาโอ้ นี่มันไม่ใช่อาหารซะหน่อยไอ้บ้าเอ้ย นี่มันคือเพชรบ้าหรือเปล่า เธอมันแกล้งเราปะแอดมินแกล้งเวอร์ฉันต้องการอาหารเข้าใจไหมโอเคเขาบอกให้เราแต่งฐานของเราได้ค่ะแต่งให้นะเอาฐานแบบไม่รกหน่อยละกันเพราะว่า รกเคยรกแล้วมันทุเรศเธออุ๊ยอุบาทจังเลยเธอ ฐานเด็กประถมมากเลยอะเธอ ขี้เกียจเติมไฟมากเลยทุกคนค่ะ ส่งไม้ส่งอะไรมาให้เราหน่อยได้ไหมคะทุกคนมันเอาสเต็กมาให้เราแล้วว่ะทุกคน เอามาเด ไหนสเต็กอะไหนเมื่อกี้อะ ไหนเต็กอยู่ไหนอะไหนเต็ก เนี่ยฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยากวิ่งพอวิ่งแล้วมันทำของหาย เต็กอยู่ไหนขอเต็กหน่อย ไหนเต็กไหนเต็กอะทางไหนวะ ทางไหนวะนี่ว่านี่โอ้โหเนี่ย ไม่ไปแล้วอยู่บ้านดีกว่าอันนี้กวางใช่ไหมเงี้ยวมาดิมาดิมาดิ มาดิมาโอ้ย มาดิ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 อุ้ยมาดิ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 วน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  มาดิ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  ว้ายความเร็วตกแล้ว โทษพระเจ้าโอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคน เขาบอกว่า เขาไม่สามารถลบเจ้า ศัตรูตัวร้าย แตงเกี่ยว คือเราจะต้องถูกมันจัดการอย่างเดียวเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะเขาบอกว่าห้ามตายว่ะฟังนะมึงมันง่ายเหรอ
Hello.
ชิบหายแล้ว มึงคนเดียวจะไปฆ่าได้ยังไงคนเดียวจะไปฆ่าได้ยังไง ฮะวิ่งหนีไปมันเก่งกว่าฮะ ชิบหายแล้วกูจะไปเธอ มันอยู่ในบ้านของเรา แสดงว่าเราต้องใช้ปืนลูกซองสินะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันจูกตัวนี้ยังไงล่ะยะ ยังไงล่ะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เธอฉันอยู่คนเดียวฉันสู้ไม่ไหว เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ อ๋อ Oh my gosh Oh my god คุณพี่ The tornado is coming. โอเคแอดมินบอกว่าขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วม จอยกันว่างี้ หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเกมที่เล่นวันนี้นะคะ อันนี้นะเขาบอกว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยหน้าไม้ไฟ1อันนะคะแล้วก็จะมีขวดไฟ1อันแล้วก็ถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยคือมีโอกาสที่เราจะยิงอะไรก็ได้ไปโดนศัตรูแล้วเกิดไฟขึ้นด้วยนะถ้าเราไปค้นกล่องเนี่ยเราอาจจะได้ตัวระเบิดไฟมาด้วยถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมาทุกคนเราจะมา react ฉากตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ มา ฉันยังไม่เคยเห็นตอนที่มันไล่เราอะ อันนี้เป็นคู่รักซีรีส์วายนะคะเป็นซีรีส์วาย99โซะ ฉันจะปกป้องเธอเองจ้ะพี่ชาย ถอยไป ฉันมีนี่ไฟฉายขยายส่วนฉันชนะมันแน่นอนเพราะกวางกับนกคู่กลัวมัน ปึ๊บ กลัวไม่กลัวกลัว อีน่ากลัวมากอะไปสำรวจภารกิจใหม่กันด้วยไป let's go เดี๋ยวเราไปแค่สำรวจเบื้องต้นละกันไม่ต้องถึง99หรอกเราแค่เดินสำรวจให้ครบพอนะทุกคนโอเคไหมจะได้รู้ว่าแบบมี quest อะไรใหม่บ้างอะไรแบบนี้แล้วก็แบบคลาสนี้โอเคหรือเปล่าสตอ เป็นอาหารชนิดหนึ่งจากใต้ที่ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ
เผา อีเถาเป็นชื่อเรียกของภาษาอีสาน
มันเป็นคำด่านะฉันโน ฉันขอร้องคุณนะคะคุณจะลักพาตัวฉันไปไหนคะคุณพี่อุ้ยทำไมแมงป่องมันดูแบบ
แมงป่องตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น
แมงป่องมันวิ่งไวมากเลยดูดิ
ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะ
ไหนอะไหน quest อันนี้คืออะไรอะเอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
ที่บูชายัญไงเฮ้ย
ฮะ
มันจะมีแท่นอยู่อันนี้มันเป็นแค่แบบ
What the
อันนี้
เฮ้ยจุดนี้เอาไว้
ที่ผมแยกแค่7
หลบได้เฮ้ยก็หยับไปหน่อยสิโว้ย
นิ้วครึ่ง
อ่ะดูมัน
เที่ยว
ไอ เราจะมาหยุดอยู่เพื่อ คุณแม่ อุ้ยเจอน้องช้างว่ะ
ช้างก้านกล้วยนะ
เฮ้ยมันเหมือนมันเป็นช้างตัวร้ายมันเป็นช้างตัวร้ายในการกล้วย มันถูกฝึกโดยไอ้เสื้อแดงมันอยู่เห็นไหมเนี่ย
เออ
นี่ไงล่ะ แล้วแมงป่องไล่อุ้ยแมงป่องไล่กูไม่หยุดฮัลโหล ก็เข้ามาสิคะถ้ามาได้ก็มาสิมันมาได้ค่ะหนีค่ะ หนีก่อนค่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเจ๊ สถานที่ใหม่เวอร์อุ้ยเก๋ว่ะเธอดูดิสถานที่ใหม่ๆเวอร์สวยเนาะ สวยเลยอ่ะ ลักชูไม่ไหวพิมพ์เขียวของเหมืองลาวาอันนี้เหมือนเดิม ไม่อยากให้มันกลางคืนเลยว่ะแกทำไงดีวะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นแพะมันเป็นกวางเหรอแสดงว่าเราต้องไปไกลกว่านี้ใช่ปะแสดงว่าเราต้องไปแบบลึกๆกว่านี้แน่ๆเลยอ่ะแล้วอันนี้คือเราต้องทำอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะหลุมศพอะไรเนี่ยหลุมศพอะไรนี่คือฉันไม่ค่อยกลัวหรอกค่ะทุกคน แต่ว่าฉันแค่อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเฉยๆนะแต่ฉันจะลองไปทางนู้นดูว่ะ เราไปคนเดียวนี่แหละ อุ้ยใครไปทำอะไรอยู่วะจังหวะนี้แหละกู ขโมยเลยเร็วๆขโมยเลยขโมยเลยขโมยเลย หุยฉันเจอมันคืออันเนี้ยมันคือรูปปั้นที่เอาไว้บูชายัน โอเค แล้วอยู่ไหนหมดวะเอ๊ะเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ พี่แบร์อยู่ไหนอ่ะเอาพี่แบร์มานี่ดิ ธนูไฟมาจากคลาสที่2เองค่ะเป็นคลาสใหม่ชื่อว่า Fire Bandits นะคะเป็นแบบว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ไฟเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ไฟเลย นี่ค่ะ พี่แบร์อยู่ไหนวะแบร์ตอบด้วย ฉันนี่เสียงแปลกๆอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ มันกลัวไฟฉายบ้างไหมเนี่ย อุ้ยถอยถอยถอยฉันขอดูมาหน่อยดิ มันกลัวไฟฉายมันจะกลัวไฟฉายอยู่นะ อยากถ่ายหน้าน้องเต็มๆอ่ะ จะไปไหนล่ะอุ้ยอยากเจอน้องอีกรอบนึงอ่ะ อยากเจอน้องอ่ะ เดี๋ยวเราลองทำเสียงแพะเป็นแกะเป็นแพะเพศเมียดีกว่า <coughs> แบ แบ ไม่เห็นจะมีใครมาเลยอ่ะ ชิบหายละเธอ เข่าพนมรุ้งมันอะไรโอ้ยแล้วกลางคืนมาโอ้ย โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โห มา
คุณอ้อมทำไมครับ เอกพี่คิดเตอร์
เอาใส่ดิเอาใส่ดิ
เอาอะไรใส่
อ๋อมันเอาจี้แดงใส่
เออ อะไรใส่ก่อน
โอเคเข้าใจแล้ว ทุกคนเราจะเอาจี้แดงมาใส่นะคะเพื่อซัมมอนไอ้นี่นะ
แซลมอนเมกาลัทธิ
ใช่เราจะเอาจี้แดงมาใส่นะทุกคน
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ก็มาสิวะ อะไรอ่ะ มันมาอีกแล้วว่ามันมาทุกวันเลยว่ะ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไม่อยู่มันไม่อยู่
มาสิ
โอ้ไม่มีอาวุธเลยไม่ปืนมีอยู่แต่ว่า
ผมมีลูก
ฉันไม่ถนัดใช้ปืนไงมันต้องเล็งโอ้โห
เอามีคนตาย
อุ๊ยนิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้
โถเอ้ยไอ้หนู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันโดดอุ๊ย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 
อุ้ย
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ใจเย็นใจเย็น ดูหน้าน้องดิ หน้าตาน้องน่ารักมาก
นี่ไง
ฉันก็นึกว่าจะโหดกว่านี้นะเอาจริงๆ
มันไม่โหดเลยอ่ะมันกากมาก
อันนี้มันไล่ใครวะ มันไล่ใครวะ
มันไล่ลัทธิอยู่ข้างในนี้
โอเค ก็ดูไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ
นี่คุณ นี่เอาไปเนี่ย
ถูกค่ะ ฮะ bitch อุ๊ย มาสิคะมาสิคะมาสิคะก็มาสิคะ มาสิคะ
สวยครับ
มาสิคะ เอ๊ะวัว ฮึบอืมอึบเห็นไหมถ้าจะมีอาวุธคือจบมาสิมาสิมาเลยมาเลยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแมมทางนี้จ้ะทางนี้จ้ะ อุ๊ยขวนได้ด้วยเหรอ
ช่วยอยู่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 
ขวนได้ด้วยเหรอ ต้นไม้ใช้ cover ใช้ cover ใช้ cover มันมาแน่มันของจริง cover ไว้
ไปแล้วครับ
แกไม่รู้อะไรซะแล้วว่ายายสองตอนมีอาวุธอะคือมันเก่งไงนะคือเมื่อกี้อีคาร์ดบ้านี่อย่าไปซื้อนะเธอไม่ดีเลย right พี่แบร์ได้อันนึงไหม เราต้องจัดการตรงนี้ให้เสร็จ มาด้วยกัน โอเคสวย จะจัดเหรอจะจัดไหม ไป let's go เราจะไปเดี๋ยวนะเรายังหาจี้ไม่ได้ใช่ป่ะงั้นเราไปฆ่าราทีเพิ่มเผื่อเราจะได้จี้แดงไป ให้ไวให้ไวให้ไว เฮ้ยเราต้องจัดการตรงนี้เว้ยใครมีปืน ไม่ไหวแล้วเว้ย ลงเลยว่ะเย้
ครับ
รวมให้แล้วรวมให้แล้วรวมจึ้งรวมจึ้งแล้ว เฮ้ยจะวาดูวาดูไปเดี๋ยวเราไปสู้กันทางนี้เลยตามมา ไม่ต้องกลัวมาทุกคนตามมาเร็วตามมาตามมาพร้อมนะคะ เทพพยดาฟ้าดิน
โอ้ยโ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 ย
อุ้ย
โย
Why?
มันมาแล้ว
What? What?
ดราก้อนบอล
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
มันมีอาวุธมันมีอาวุธ ถ้าเรา
วนได้วนได้ เอ้ย ชิลมาก แค่เนี้ย แค่เนี้ยเหรอ แล้วอีกอันนึงคืออะไรวะแก อันนี้เหรอ ไม่รู้สิ กำลังคิดอยู่ว่าแล้วตุ๊กตาวูดูเอาไว้ทำไมอ่ะ เอาไปโยนใส่ลาวา ถามจริง จริงปะ ใครรู้ รู้จริงปะเนี่ย มันเอาใครวะ คือฉันไม่รู้ว่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไงประเด็นอะ ทำไมตัวอยาก เจออะไรไหม
ไงบ้างครับโอ้โห my god ไม่แบนเดด
Let me down, let me down.
ฆ่าคนแก่ทำไมเออกูจะตาย
เอา อีนี่ฉันว่าตรงเนี้ยมันต้องวางตุ๊กตาเว้ย จากใจนะ เราต้องหา scorpion shell เพิ่มอีก แล้ว scorpion shell หาจากไหนอ่ะ มันขาดอีกตัวนึงอ่ะ พี่มาเปิดทุกอันหรือยัง กล่องนี้เปิดได้ว่ะ เปิดดิ ขอให้เจอตุ๊กตา ขอให้เจอตุ๊กตา โอ้ย รำคาญว่ะ หมาน่ารำคาญจริงแก เฮ้ยเจอว่ะ เฮ้ย โทษทีว่ะเพื่อนรัก ทำอะไรวะ หญิง เออ โอเค พร้อมยังอะ มาทุกคน มาทุกคน ฮึบ ปัง ปัง Infernal Helmet เราใช้ Cultist King Antler นะคะ 1 อัน แล้วก็ Scorpion Shell 6 อันนะทุกคน ก็คือใช้เข่าไอตัวหัวหน้าลัทธิ 1 อัน แล้วก็ใช้หนังแมงป่อง 6 นะคะ ตามนี้นะ ตามนี้นะเธอนี่ตามนี้ โอเค ซึ่งเราเนี่ยมีครบแล้ว เรามีครบแล้วค่ะ มา ความสามารถแล้วความสามารถ หนังแมงป่อง 6 อัน ความสามารถพิเศษคืออะไรบ้างวะ โอ้ยเลือดมันไม่ไหววะแก ไหนบอกใครบอกว่าลงลาวาแล้วฮิววะกูงง ที่รัก มันทำอะไรได้อ่ะ อ๋อ คือแค่กันลาวาไม่ให้มันร้อนอย่างเงี้ยหรอ ไปทดสอบกันไหม ไปทดสอบกันไหม เราดูว่ามันจะกันได้จริงไหมดูเลือดเราอะไรเงี้ย โอเค พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้สัญญาณลงแล้วลงพร้อมกันนะ โดดลง โดดลง ไม่ต้องโดดนะ แค่เดินลงเฉยๆ พร้อมนะคะ 1 2 3ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้พี่แบงค์นิ่งไว้พี่แบงค์นิ่งไว้เฮ้ย ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่เอาจริงมันเอาจริงนะไม่มีความจำเป็น มันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น ออนเซนลาวาเวอร์ ฉันร้อนเหลือเกินพี่ชาย มาไปลงโดดลงบ่อสังเวยกันไหมทุกคนคิดว่าฉันจะรอดไหมฉันถามทุกคนเลยทุกคนใครว่ารอดให้อยู่ฝั่งซ้ายมือใครว่าตายอยู่ฝั่งขวา <laughs> ทำไมทุกคนแทงว่าตายล่ะ จริงหรอทุกคน แล้วเพลงเข้ามาก ก็เดาไว้ไม่มีผิดนะคะเอาเดาไว้ไม่มีผิดเลย
I'm never going back. The past is in the
คือทุกอย่างรุนเหนื่อยมากตอนนี้จนไม่ไหวแล้วจริง เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับอัปเดตแพ็คปีศาจในรอบนี้จากแอดมินปาร์ตี้แจกเพชรธรรมดาไปจนถึงคลาสใหม่อย่างตัวปรมาจารย์ศาสตร์ไฟและการเผชิญหน้ากับบอสใหม่สุดโหดอย่างหัวหน้าลัทธิยักษ์ใครเล่นแล้วชอบตรงไหนที่สุดมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับพี่สองบอกเลยนะว่าหมวกอินเฟอร์โนนะคะคือใส่แล้วคือที่สุดในโลกล่านี้ไม่กลัวไฟอีกต่อไปเหมือนแช่ออนเซ็นในลาวาเลยงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย